สวัสดีครับ พบกับผมปื๊ด PRO คนดีคนเดิมนะครับ ทุกๆต้นเดือนจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากสรุปรายได้ครับ สำหรับรายได้เดือนนี้ครับ ก็ดำเนินมาที่ 3 เดือนแล้วดำเนินรายการมาที่ 3 เดือนแล้ว ก็รายได้เดือนนี้ จะมีอะไรบ้างก็ เดี๋ยวไปรับชมเลยครับ ครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็มาดู เก็บผลผลิตนะครับ ก็มีแตงกวา ส่วนหอมใกล้แล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าแตงกวาเที่ยวนี้จะได้เท่าไหร่ พอดีวันนี้แวะมาถ่ายรายการ อันนู้นนะครับ แวะมาปลูก ระวังครับเดินระวังครับมัน ดกมากนะครับ หมดแล้ว มาดูต้นนี้ครับต้นนี้น่ารักมากๆเลย กล้องซูมมาเลย ดูสิ นี่ยังเหลืออีกลูกนึงครับเนี่ย กลมบล็อกเลยครับกลมเหมือนคนปลูกเลยเหมือนแม่โมเลย
เด็ดดีๆเดี๋ยวขั้วเปิด
อะไรนะ
เปล่าเด็ดอย่างนั้นเดี๋ยวขั้วมัน นี่
วันนี้ก็ได้ไปเท่านี้ครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ว่างมาเก็บทุกวัน ก็ส่วนใหญ่แม่หมูเก็บ ตอนแม่หมูเก็บก็ไม่สะดวกถ่ายครับ โอเคครับ ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เก็บหอมหรือเก็บอย่างอื่น เดี๋ยวค่อย ถ่ายให้ชมใหม่ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมปื๊ด PRO คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาปลูก แต่จะมาเก็บต้นหอม อันนี้ก็เป็นปลูก ทดลองปลูกแค่ เล็กน้อยก่อนว่ามันเจริญเติบโตดีไหมเทียบกับผักอื่นๆ เพื่อที่จะดูว่าดินตรงนี้มันเหมาะสมกับอะไร แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่ปลูกไว้ที่นู่นอ่ะถ้าใครเคยดูก็จะ เห็นที่ผมไปถ่ายคลิปเก็บแตงกวานะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยครับ ช่วงนี้ราคาค่อนข้างจะ ดีนะครับ ก็ตอนนี้โลละ80นี่ครับ แต่คลิปที่ปลูกไม่ต้องตกใจครับทำไมมันโตไวจัง อันนั้นผมมาถ่าย ไว้ ล่วงหน้าแล้ว อันนี้เดี๋ยวเก็บไปก็ต้องไปล้างให้ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ค่อยมาปลูกใหม่รู้แล้วครับว่าต้นหอมโตดี ครับผม อันนี้เราก็มาเก็บผักชีลาวด้วยนะครับ แต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อาจจะขายได้ไม่แพงก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวขายคนรู้จักถูกๆให้ช่วยอุดหนุนกัน มันดินเป็นดินที่ไม่ค่อยดีครับที่ส่วนใหญ่เขานิยมปลูกมันสำปะหลังกันเป็นคล้ายดินทราย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยซื้อปุ๋ยขี้กงขี้ไก่อะไรมาใส่เพิ่มเติมครับอันนี้ เรียนรู้ครับเรียนรู้ ก็ดูสิครับเนี่ย ปลูกผักนะครับแต่หญ้างามมากเลย อันนี้แปลงแตงกวาก็ล้างแล้ว เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ นู่นครับเดี๋ยวผมจะซื้อไอ้ เป็นคล้ายๆผ้าใบแบบนั้นอะ มาคุม แล้วค่อยแหวกเจาะรูปลูกใหม่ น่าจะเติบโตดีกว่านี้ นี่ครับมะเขือเทศนะครับ เริ่มออกลูกแล้ว แต่ยังไม่สุก เดี๋ยวเดือนหน้าน่าจะได้เก็บมะเขือเทศด้วย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้จำภาพนี้ไว้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเดือนต่อไปรับรองผิดหูผิดตากว่าเดิมครับ หญ้ามันจะท่วมหัวมาเลยครับมองอะไรไม่เห็นเลยทีนี้ <laughs> โอเคครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้ต้นหอมไปถุงหนึ่งก็ประมาณ 2-3 กิโลได้ครับแล้วก็แตงกวาเหลือ2ลูกเดี๋ยวผมโละแล้ว แล้วก็มีผักชีลาวไปกำหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปขาย ก็เป็นความภาคภูมิใจเล็กๆก็ ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็พัฒนา กันไปครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ครับผมสำหรับรายได้เดือนนี้ก็มีจากแตงกวากับต้นหอมนะครับ ก็ขายไปได้ทั้งหมด 2,900 บาทนะครับ ก็แบ่งเป็น 10% ที่จะไปทำบุญก็ เป็น 290 บาท ส่วนจะไปทำบุญอะไรนั้นก็เดี๋ยวรับชมคลิปต่อไปนะครับ ก็ออม 20% นะครับก็จะเป็น 580 บาทนะครับ แล้วก็ไปลงทุน 30% ก็จะเป็น 870 บาทนะครับ แล้วที่เหลือพัฒนา 40% ก็จะเป็น 1,160 บาทนะครับ ส่วนรายได้รวมตอนนี้ก็ทั้งหมด 3,200 บาทนะครับก็ ยังอีกยาวไกลนะครับที่วางแผนไว้ ก็เดี๋ยวต้องเร่งพัฒนานะครับให้มันดีขึ้นเพื่อจะได้มี ผล กำไร เพื่อที่จะได้ผ่านด่านไปเล่นด่านต่อไป โอเคครับสำหรับจะไปลงทุนอะไรก็ รอชมคลิปหน้านะครับ สำหรับใครที่มาดูใหม่แล้วงงว่ามันคืออะไรคลิปนี้คลิปแรกครับ ก็คือ ผมได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการปลูกผัก แล้วก็จะนำรายได้จากการขายผักเนี้ย แบ่งมาเป็น4ส่วนตามที่ ได้บอกไปเมื่อกี้นี้ก็ แล้วก็แต่ละด่านก็จะต้อง มีวงเงินให้เล่นผ่านด่านถึงจะ ได้ตามจำนวนเงินถึงจะผ่านด่านต่อไป ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็ลองไปดูกติกาได้ในคลิปแรกๆนะครับ ใน EP ที่1สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ